เบล กินข้าวดีกว่า พี่ซื้อข้าวมาฝากให้นะ
หรอคะกะว่าจะไปกินข้างนอกอ่ะเกรงใจจัง
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจพี่หรอก อีกอย่างนะถ้าขืนให้เบลไปกินข้าวข้างนอกนะนี่ฝนก็จะตกแล้ว กลับมามีหวังหมดสวยแน่
โอ้โห โอเคค่ะขอบคุณพี่นิกมากนะคะ
ไปกินที่โต๊ะประชุมดีกว่า
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ฉันเองก็เลยไม่ค่อยแน่ใจ
ใช่ครับ
ความรู้สึกของฉันตอนนี้
นี่ครับ
คือรักเธอแล้วใช่ไหม มันก็คงจะดีอยู่ไม่น้อย ถ้าหากเธอนั้นก็
น่ากินมากเลยนะ
อืม
ร้านนี้นี่เจ้าเด็ดเลยนะเนี่ย
รู้สึกเหมือนกัน อย่าปล่อยให้ฉันแอบคิด
อืม